บทที่ เจ็ดหกสองสาม เจ็ดหกสองสี่ สำหรับเฮเลนาการสละราชสมบัติเป็นเรื่องง่าย แต่สำหรับราชวงศ์นอร์ดิกแล้วแท้จริงแล้วหมายถึงการสิ้นสุดของราชวงศ์ บัดนี้บัลลังก์อยู่ในมือของเธอแล้ว และไม่มีใครที่จะสืบทอดบัลลังก์ให้ หากเธอยืนกรานที่จะสละราชบัลลังก์โดยไม่มีรัชทายาท ผลลัพธ์จะมีเพียงสองทางเท่านั้น คือราชวงศ์จะสูญสิ้น และราชวงศ์นอร์ดิกจะสูญสิ้นไปหรือพวกเขาเพียงแค่ยืมกษัตริย์มาจากสถาบันกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญของยุโรปอื่นมา เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งราชวงศ์ยุโรปส่วนใหญ่มีความสัมพันธ์กัน หากราชวงศ์ของลุงฝ่ายแม่จากไป ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกเขาจะส่งคนหนุ่มสาวมาสืบทอดบัลลังก์ แต่ในปัจจุบันความสัมพันธ์ค่อนข้างห่างไกลและความรู้สึกชาตินิยมในหมู่ชาวยุโรปก็ไม่กลมกลืนเหมือนก่อนสงคราม มีอคติต่อประเทศอื่นๆทำให้ประชาชนยากที่จะยอมรับสมาชิกราชวงศ์ของประเทศอื่นเป็นกษัตริย์ เมื่อนึกถึงเรื่องนี้เฮเลนาอดไม่ได้ที่จะนึกถึงคำย้ำเตือนของยายของเธออยู่เสมอ ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าเธอต้องแต่งงานกับเย่เฉินหรืออะไรทำนองนั้น แต่อยู่ที่ว่าเธอต้องมีลูกเทออดถอนหายใจในใจไม่ได้ คุณย่าพูดถูก จุดจุดไม่ว่ายังไงราชวงศ์ก็ต้องการทายาท เมื่อเห็นเธอเงียบไปและครุ่นคิด หลินว่านเอ๋อ ก็ก้าวออกมากระซิบ พระราชินีก็ทรงประสงค์จะไปแอนตาร์กติกากับพวกเราด้วยอย่างนั้นหรือ เฮเลนารู้สึกว่าเด็กหญิงตัวน้อยคนนี้มองเธออย่างไม่วางตา จึงพึมพำอย่างเขินอายว่า ข้า จุดจุดข้าไม่มีอิสระเท่าเจ้าที่จะไปไหนก็ได้ตามใจ เจ้ากิจกรรมของราชวงศ์มีเวลาพักเพียงไม่กี่วัน อีกไม่นานเราจะต้องไปร่วมงานต่างๆและไปเยี่ยมเยียนประเทศต่างๆ กันอีก เธอถอนหายใจเบาๆ ข้าจะโทรไปอีกครั้งเพื่อยืนยันว่าเจ้าจะไปถึงอาร์เจนตินาได้เมื่อไหร่ เมื่อเห็นเธอเหม่อลอย หลินว่านเอ๋อ ก็หัวเราะเบาๆและไม่หยอกล้อเธออีกเฮเลนารีบกลับมาจากโทรศัพท์และบอกกับทุกคนว่า ฉันเพิ่งเช็คดูเรือวิจัยลำนี้อยู่ที่อูซัวยาประเทศอาร์เจนตินา และมีกำหนดออกเดินทางในอีกห้าวัน ขอแค่ทุกคนไปถึงอูซัวยาได้ก่อนที่จะออกเดินทาง ก็จะไม่มีปัญหาอะไร เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า งั้นฉันจะประสานงานเที่ยวบินและออกเดินทางโดยตรงจากยุโรปเหนือ หยุนหรูเก้อดไม่ได้ที่จะเตือนเขาว่า คุณเย่อย่าลืมว่าที่ซ่อนของสมาคมโปชิงที่แตกสลายอยู่บนเกาะเล็กๆในอเมริกาใต้ ใกล้แอนตาร์กติกาอาร์เจนตินา เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการขยายเครือข่ายทั่วโลกของพวกเขา ถ้าเราไปอาร์เจนตินาโดยตรงเราจะติดกับดักพวกเขาหรือเปล่า หลินว่านเอ๋อยิ้มและกล่าวว่า ท่านชายกับข้าได้ติดตามบริษัทขนส่งแห่งหนึ่งที่อยู่ภายใต้การควบคุมของสมาคมโปชิงที่แตกสลาย และพบว่าพวกเขามีเที่ยวบินไปและกลับบัวโนสไอเรสบ่อยครั้ง แต่ไม่เคยมีใครพูดถึงอุซอไวอาที่นั่นเลย อุซอไวอาตั้งอยู่ทางใต้สุดของอาร์เจนตินา และเป็นจุดใต้สุดของอเมริกาใต้ อยู่ห่างจากบัวโนสไอเรสประมาณ สองถึงสามพัน กิโลเมตร ผู้คนมักใช้ที่นี่เป็นจุดเปลี่ยนผ่านไปยังแอนตาร์กติกา เนื่องจากสมาคมโปชิงที่แตกสลายไม่เคยใช้อุซอไวอา จุดจุดอัญประกาศคู่ การที่พวกเขาไม่อยู่ในอุซอไวอาพิสูจน์ได้ว่าที่ซ่อนของพวกเขาไม่ได้อยู่ใกล้อุซอไวอา การบินตรงไปอุซอไวอาโดยไม่ผ่านบัวโนสไอเรสน่าจะปลอดภัยกว่ามาก เฮเลนากล่าวอย่างจริงจัง การบินจากอาร์กติกเซอร์เคิลไปยังแอนตาร์กติกเซอร์เคิลน่าจะใช้เวลาอย่างน้อย ยี่สิบ ชั่วโมง เที่ยวบินที่ยาวนานเช่นนี้หาได้ยากยิ่ง และผู้ที่ชื่นชอบการบินย่อมอยากรู้จุดประสงค์ของเที่ยวบินนี้ แม้กระทั่งพูดคุยกันทางออนไลน์ดังนั้นหากคุณเย่ไม่รังเกียจ ฉันจะจัดการเที่ยวบินให้มีเรือวิจัยนอร์ดิกอยู่ที่อูซัวยา เราจึงสามารถแจ้งได้ว่ามีการขนส่งเสบียงฉุกเฉินที่จำเป็นสำหรับแอนตาร์กติกาไปยังเรือลำนั้นได้ ดูเหมือนมันจะสมเหตุสมผลกว่า เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นฉันจะรบกวนคุณจัดการให้ เฮเลนาถาม คุณจะออกเดินทางเมื่อไหร่ เย่เฉินกล่าวว่า ยิ่งเร็วยิ่งดี จากนั้นเฮเลนากล่าวว่า พรุ่งนี้เช้าเราจะกลับเมืองโอสึก่อน ฉันจะให้พวกเขาเตรียมตัว และเราจะออกเดินทางในบ่ายวันพรุ่งนี้ และฉันจะให้คนเตรียมบัตรประจำตัวชาวนอร์ดิกให้คุณ เพื่อให้การเข้าอาร์เจนตินาของคุณจะปลอดภัยยิ่งขึ้น เช้าวันรุ่งขึ้นเย่เฉินขับรถมินิแวนที่ราชวงศ์นอร์ดิกทิ้งไว้ พร้อมสตรีสี่คนกลับไปยังเมืองโอสึเนื่องจากการเดินทางไปยังอาร์กติกของเฮเลนาถูกเก็บเป็นความลับ เธอจึงไม่ได้รับการดูแลจากขบวนรถของราชวงศ์ในการเดินทางกลับ เฮเลนารู้สึกปลอดภัยอย่างสมบูรณ์อยู่แล้วเมื่ออยู่กับเย่เฉิน และไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยของเธอ เส้นทางส่วนใหญ่มีประชากรเบาบาง การเดินทางกลับจึงราบรื่นมาก และพวกเขาก็มาถึงใกล้เมืองโอสึในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา สนามบินนานาชาติในเมืองอูซูตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมือง เย่เฉินและคณะขับรถลงใต้จากทางเหนือมุ่งหน้าสู่เมืองอูซู ผ่านสนามบินพอดีเดิมทีเย่เฉินวางแผนจะพาเฮเลนากลับวังก่อน แล้วค่อยพาหลินว่านเอ๋อกับอีกสองคนไปสนามบิน แต่เมื่อใกล้ถึงสนามบิน เฮเลนาซึ่งนั่งอยู่เบาะหลังก็พูดกับเย่เฉินว่า ท่านเย่ เหล่าเสนาบดีกำลังรอเอกสารของคุณหญิงหยุนและคุณหญิงซ่งอยู่ที่สนามบินแล้ว เครื่องบินพร้อมขึ้นเครื่องแล้ว ข้าพเจ้าได้จัดเตรียมสิ่งของจำเป็นประจำวันที่จัดเตรียมขึ้นเครื่องไว้ให้คุณหญิงหลินเรียบร้อยแล้ว เมื่อถึงที่หมายท่านก็ขึ้นเครื่องได้เลย เย่เฉินถามเธอว่า เราพาท่านกลับวังก่อนดีไหม ไม่ต้องลำบากหรอก เฮเลนากล่าว ข้าไม่อยากเสียเวลาของพวกเจ้าทั้งสี่คนเพราะข้า ข้าจะไปส่งท่านที่สนามบินก่อนก็ได้ พอท่านออกไปข้าจะกลับไปพร้อมเสนาบดี เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อย ซึ่งก็สมเหตุสมผลกว่าไม่อย่างนั้นเขาคงต้องไปที่เมืองอู่สู้ก่อน เพื่ออ้อมไปแล้วค่อยกลับสนามบินเขาจึงกล่าวว่า ขอบคุณครับ เฮเลนา เฮเลนายิ้มและกล่าวว่า คุณเย่ไม่ต้องทำพิธีการอะไรแบบนั้นหรอก พอคุณถึงแอนตาร์กติกาแล้วหากต้องการอะไรโปรดติดต่อฉันทันที ฉันจะพยายามหาทางออกให้คุณเย่เฉินพยักหน้าไม่ได้คุยกับเฮเลนาอีกต่อไป และขับรถตรงไปยังทางลาดที่มุ่งหน้าไปยังสนามบิน เมื่อเข้าใกล้สนามบิน ถนนที่ก่อนหน้านี้ไม่มีสิ่งกีดขวางก็กลับกลายเป็นถนนที่หนักขึ้นอย่างกระทันหัน และความเร็วของรถก็ลดลงเรื่อยๆเย่เฉินพบว่าถนนข้างหน้าถูกปิดกั้นจนหมด รถของเขาทำได้เพียงชะลอความเร็วลงอย่างช้าๆจนกระทั่งหยุดอยู่บนทางหลวง เขาพึมพำกับตัวเองว่า ทำไมรถติดจังเกิดอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าครับ เฮเลนาโน้มตัวลงมอง การจราจรที่ติดขัดยาวเหยียดไปอย่างน้อยหลายร้อยเมตร และสาเหตุของความแออัดนั้นไม่ชัดเจนนักจากมุมมองของเธอ เธอจึงพูดกับเย่เฉินว่า คุณเย่โปรดรอสักครู่ฉันกำลังสอบถามสถานการณ์อยู่ หลังจากพูดจบเธอก็หยิบโทรศัพท์ออกมาและส่งข้อความ ครู่ต่อมาเธอพูดด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่า คุณเย่มีนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกำลังประท้วงอยู่ข้างหน้า พวกเขาปิดกั้นถนนไปสนามบินทั้งหมด และเรียกร้องให้ไม่มีรถผ่านผู้โดยสารบางคนที่กำลังรีบเร่งขึ้นเครื่องบินก็ลงจากรถและเริ่มเดินแล้ว เย่เฉินกล่าวด้วยความประหลาดใจ ประเทศของคุณก็มีนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหัวรุนแรงแบบนี้เหมือนกันเหรอ เฮเลนายิ้มอย่างขมขื่น คนที่โด่งดังที่สุดนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อมเป็นอาหารพิเศษของสวีเดนประเทศเพื่อนบ้านของเราในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาภายใต้อิทธิพลของเธอนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรุ่นใหม่หัวรุนแรงจำนวนมากได้ปรากฏตัวขึ้นในยุโรปเหนือและสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหัวรุนแรงจำนวนมากมาจากทั่วโลก จุดจุดอัญประกาศคู่ด้วยแรงบันดาลใจจากพวกเขาพวกเขาจึงเดินทางไกลเพื่อเข้าร่วมการประท้วง นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาปิดกั้นถนนและจัดการประท้วง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาพวกเขาทำแบบนั้นที่ออสเตรเลีย ปิดถนนสายหลักนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มต่อมาตำรวจจับกุมนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหัวรุนแรงกว่าร้อยคน ซึ่งมากกว่า หกสิบ คนมาจากต่างประเทศเกือบครึ่งหนึ่งเย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจว่า นี่จะใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเลยเหรอ เฮเลนาตอบว่า โดยทั่วไปแล้วในสถานการณ์แบบนี้ตำรวจไม่สามารถจับกุมคนได้โดยตรง พวกเขาต้องสร้างผลกระทบเชิงลบให้มากพอก่อนที่จะจับกุมเพื่อลดแรงกดดันจากสาธารณชน ฉันประเมินว่าถึงแม้จะใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง หรืออาจจะถึงสิบกว่าชั่วโมง เธอถอนหายใจอย่างหมดหนทาง สถานการณ์ในยุโรปเหนือค่อนข้างน่าอึดอัด หลายคนมีมุมมองฝ่ายซ้ายที่รุนแรงมาก ยกตัวอย่างเช่นภาวะโลกร้อนทางออกที่ง่ายที่สุดที่พวกเขาคิดได้คือการประท้วงในใจกลางเมือง ปิดถนนและบังคับให้ผู้คนเดินฉันคาดว่าทีมในครั้งนี้ก็คงจะเป็นแบบเดียวกัน ข้างนอกนั่นมีคนแปลกๆ เต็มไปหมด เย่เฉินถอนหายใจอย่างหมดหนทางเขาเหลือบมองระบบนำทาง ซึ่งแสดงว่าพวกเขายังอยู่ห่างจากอาคารผู้โดยสารสนามบินเกือบ ห้า กิโลเมตร เขาพูดว่า ห้า กิโลเมตรไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับเราที่จะเดินไปที่นั่น แต่ในฐานะราชินีแห่งสแกนดิเนเวีย เธอจะถูกจำได้ใช่ไหมถ้าเดินไปกับพวกเรา เฮเลนารีบรวบผมยาวเป็นมวยสวมหมวกบักเก็ตสีน้ำเงินเข้มคลุมผมให้มิดชิด แล้วหยิบหน้ากากและแว่นกันแดดออกมา เธอยิ้มและพูดว่า ดูสิคนกำลังลงจากรถกันทีละคนคนเดินกันเยอะแยะขนาดนี้ไม่มีใครสังเกตเห็นฉันหรอกอีกอย่างพอพวกเขาเริ่มเดินแล้วไม่น่าจะหยุดเร็วๆนี้หรอกเราจอดรถไว้ตรงนี้แล้วให้คนมารับรถไป เย่เฉินพยักหน้าแล้วพูดว่า ถ้าอย่างนั้นก็ออกไปเดินกันเถอะ